สวัสดีครับ ผมโด IsMyLife นะครับ วันนี้ก็จะมาอธิบายว่าทำไมถึงอัพคลิปช้า ทำไมเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นหรือเปล่า หลายคนสอบถามมาว่า เอ๊ะ ทำไมไม่อัพคลิปใหม่สักทีหนึ่ง วันนี้ก็จะมาบอกว่ามันเป็นเพราะไอ้นี่แหละ เน็ตหลุด เน็ตมันหลุดตลอดเลยครับ ทำอะไรไม่ได้เลย จะเล่นก็ยังเล่นไม่ได้เลย เข้าไปแป๊บเดียวเดี๋ยวก็หลุด ก็นี่ผ่านยี่สิบสามนาทีแล้วมันยังไม่เปิดเลย <laughs> เน็ตก็ยังห่วยแตกอยู่เหมือนเดิม ก็ตอนนี้ผมก็ลง Black Dragon โหมดฝึกซ้อมเล่นๆกับเพื่อนๆอยู่นะครับ ก็หลุดอีกแล้ว เน็ตหลุดอีกแล้วนะฮะ กดออกไม่ได้ด้วย น่าจะ critical error นะฮะ หรือไม่ก็ส่งอะไรความผิดพลาดนะฮะ นั่นไงฮะ ส่งอะไรความผิดพลาด เน็ตหลุดอีกแล้ว ก็หลายวันที่ผ่านมาก็โทรถามทางค่ายเน็ตนะฮะ ก็โทรไปเรียบร้อยแล้วเขาบอกว่ากำลังดำเนินการแก้ไขอยู่ ดำเนินการแก้ไขอยู่ <laughs> เป็นมาหลายวันแล้วนะ